สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ สืบเนื่องจากคลิปก่อนที่ผมได้นำเรียน ว่าจะทำการขึ้นคอกวัวใหม่นะครับ เพื่อเป็นที่พักอาศัย และก็ที่สำหรับไว้ให้หญ้าและฟางกินนะครับ เดี๋ยวจะผมจะพาพี่น้องไปรับชมนะครับ ในส่วนของที่พักให้วัวได้กินหญ้า เราได้สร้างเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณจุดที่ให้วัวกินหญ้านะครับ แล้วก็ได้นอนพักอาศัยนะครับ พอวัวกินหญ้ากินน้ำเสร็จนะครับ ก็จะไปนอนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีร่มที่พักนะครับ เป็นที่พักให้นอนอาศัยนะครับ ส่วนที่กำลังขึ้นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นที่นอนนะครับ ตอนนี้ดำเนินการได้มาประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ พอได้การขึ้นเสาขึ้นคอเสาแล้วก็ตีเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือบางส่วนที่ยังไม่ได้ตี ฝั่งนี้ยังไม่ตีนะครับ ฝั่งนี้ทำขึ้นเพื่อจะให้วัวนอนนะครับ วัวนอนตรงนี้นะครับ พอหลังจากตื่นนอนก็จะให้มากินหญ้าฝั่งนี้นะครับ สัตว์ทั่วๆไปมันก็เหมือนคนเนี่ยแหละครับ ก็ต้องการที่พักที่อาศัยที่กินข้าว ห้องน้ำห้องท่านะครับ วัวมันจะได้สะอาดสะอ้านพอขึ้นโครงเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวจะทำการเอาสังกะสีมามุงนะครับ ก็จะถ่ายให้พี่น้องได้เห็นความคืบหน้างานของเราไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปจูไปดูจุดพื้นที่เดิมนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรื้อไม้เสร็จก็จะทำการเอาดินถมปรับพื้นที่ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะสร้างเป็นโรงเรือนอีกโรงหนึ่งนะครับ เพื่อรับวัวใหม่ที่จะซื้อเข้ามานะครับ ผมต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ที่จะอยู่ ประจำถาวรนะครับ เป็นพื้นที่ชั่วคราวนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะทำการเพาะพันธุ์แม่วัวเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้ขยับขยายไปที่ ตรงพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ผมได้นำเรียนก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปผมก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็เข้ามาทักทายเข้ามาแนะนำ กันได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ